ครับก็สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาวิเคราะห์กราฟกันในวันที่ 24 พฤษภาคม 2566 นะครับผม crypto bubble นะครับวันนี้ก็มีสีแดงนะครับ ย่อตัวกันนิดหน่อยนะครับ ตามที่ได้บอกเอาไว้ในคลิปที่แล้วนะครับก็ให้ระวังนะครับ วันนี้ก็ยังย่อตัวอยู่ในแนว sideway อยู่นะครับผมเดี๋ยวก่อนไปดูกราฟมาดูหัวข้อข่าวคริปโตใน Trading View กันนะครับผมวันนี้มีอะไรบ้าง Space Pepe เอาชนะ Bitcoin Flock และ BC ขันเงินไทเทเนียมกวาดกำไร 1.17 พันล้านบาท หลังเข้าซื้อหุ้น MPIC Bitcoin Pizza Day คืออะไร ลาสโล แฮนเยส คือใคร กฎหมายคริปโตของมิก้าอาจเป็นตัวกำหนดทิศทางของอุตสาหกรรม อันนี้ก็เป็นในส่วนของวันที่ 23 เมตาเตรียมเปิดตัวแอปคู่แข่งชิงบัลลังก์ทวิตเตอร์ Fidelity อ๋อก็เป็นของเมื่อวานนะครับวันนี้ก็มีข่าวประมาณนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจหัวข้อข่าวไหนก็เข้ามาอ่านรายละเอียดกันได้ในหัวข้อข่าวคริปโตใน Trading View นะครับผม มาดูในส่วนของกราฟวันนี้นะครับ เริ่มด้วย Bitcoin ไทยบาทนะครับ ในช่วงวัน 2 วันนี้ Bitcoin จะเป็นอย่างไรนะครับ ในช่วงวัน 2 วันนี้Stochastic RSI นะครับใน time frame 4 ชั่วโมงนะครับก็ค่อยๆไต่ลงนะครับ MACD นั้นก็ได้ตัดลงมาที่เรียบร้อยนะครับ ก็ให้ระวังการทุบนะครับของแต่ละเหรียญนะครับ ผมก็อาจจะมีการย่อตัวลงมานะครับในช่วงวัน 2 วันนี้นะครับ แนวรับก็อยู่ที่ low เดิมนะครับเพื่อนๆก็อย่าให้หลุด low เดิมนะครับ ก็จะมีโอกาสเดินทางต่อนะครับ <coughs> สำหรับ time frame day Bitcoin time frame day Stochastic RSI ก็ค่อยๆไต่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ MACD นั้นก็ <coughs> ตัดขึ้นอยู่นะครับเพื่อนๆก็น่าจะมีการย่อตัวเล็กน้อยนะครับก่อนที่จะออกเดินทางนะครับผมก็มองว่า Bitcoin น่าจะมีการย่อตัวก่อนเดินทางนะครับก็ให้ระวังการทุบอย่างรุนแรงนะครับถ้าหากทุบแรงหลุดแนวรับสำคัญก็มีโอกาสย่อตัวลงได้อีกนะครับเพื่อนๆก็น่าจะมีการทุบนะครับ แต่คงจะลุ้นให้ไม่หลุดแนว low เดิมนะครับ จะเป็นการดีนะครับผม ตัวต่อไป Binance ในช่วงวัน 2 วันนี้นะครับผม Stochastic RSI ก็มีการย่อตัวลงมานะครับ MACD ก็มีการตัดลงแล้วนะครับผมก็ให้ระวังนะครับการทุบนะครับของแต่ละเหรียญนะครับผมอาจจะมีการลูดลงนะครับ ก็เน้นที่ low เดิมนะครับก็ขอให้ไม่หลุด low เดิมแล้วกันนะครับผมที่ 15,000นะครับก็จะอยู่สวยงามนะครับ Stochastic RSI ใน Time Frame Day นั้นก็ค่อยๆไต่ขึ้นไปแล้วนะครับ MACD ก็มีการตัดขึ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็มีโอกาสที่จะเดินทางต่อนะครับแต่ก่อนเดินทางก็น่าจะมีการย่อตัวลงมาของ Binance ด้วยนะครับผมก็น่าจะย่อตัวคล้ายๆกันกับ Bitcoin นะครับผม ตัวต่อไป LUNC Time Frame 4 ชั่วโมง LUNC ตอนนี้ก็ยังคง sideway อยู่นะครับเพื่อนๆ Stochastic RSI นั้นก็อยู่ในโซนบนนะครับ MACD ก็ยังตัดขึ้นอยู่นะครับเพื่อนๆ ก็เริ่มตัดศูนย์แล้วด้วย ก็มีโอกาสที่จะออกเดินทางนะครับ อาจจะวิ่งสวนกันกับ Bitcoin นะครับผม Time Frame Day นะครับ Stochastic RSI นั้นก็ไต่ขึ้นนะครับผม MACD นั้นก็ตัดกันขึ้นอยู่นะครับเพื่อนๆ ก็เป็นตัวที่น่าจับตามองแล้วนะครับ วันนี้สำหรับ LUNC นะครับผมก็น่าจะเตรียมตัวเดินทางนะครับ ก็มองว่า LUNC นะครับก็อาจจะเดินทางสวนกับ Bitcoin เลยนะครับผม ก็เป็นตัวที่น่าจับตามองนะครับ USTC นะครับ USTC นั้นก็ยังคง sideway อยู่นะครับใน time frame 4 ชั่วโมงนะก็ยังคง sideway อยู่ ส่วน Stochastic RSI นั้นก็มีการย่อตัวกลับลงมานะครับ MACD นั้นก็ตัดลงด้วยนะครับผมก็บ่งบอกถึงการย่อตัวในช่วงวัน 2 วันนี้นะครับ ส่วน Stochastic RSI ใน time frame day นะครับผมก็มีการย่อตัวลงมานะครับ MACD นั้นก็ยังตัดขึ้นอยู่นะครับผมก็อาจจะมีการย่อตัวลงมาอีกนะครับในช่วงวัน 2 วันนี้นะครับผมก็ยังคงทิ้งหางนะครับเป็นแนวรับสำคัญอยู่นะครับผมก็อย่าให้หลุด ก็ขอให้ sideway แล้วกันนะครับก็ขอให้ sideway แล้วกันนะครับแต่ความเป็นจริงก็มีโอกาสที่จะย่อต่ออีกนิดนะครับแล้วก็เดินทางต่อนะครับผมอาจจะมีการกระตุกสักนิดนึงก่อนเดินทางนะครับ ก็ขออย่าให้ย่อลงเยอะแล้วกันนะครับ มองว่า USTC มีโอกาสย่อตัวก่อนออกเดินทางนะครับ Shiba Inu time frame 4 ชั่วโมงในช่วงวัน 2 วันนี้นะครับผม Stochastic RSI นั้นก็มีการย่อตัวลงมาแล้วนะครับ ส่วน MACD นั้นมีการตัดลงนะครับผมในช่วงวัน 2 วันนี้ก็อาจจะมีการย่อตัวลงมาก่อนนะครับ สำหรับการย่อตัวก็อย่าให้หลุด low เดิมนะครับผมก็อยู่ที่แนวประมาณ 0.05 ตัว 83 นะครับผมหากมีการทุบลงมานะครับ อย่าหลุด 0.05 ตัว 83 และใน time frame day นะครับก็ อาจจะเป็นการน่าจะออกเป็นการ sideway นะครับผมก็น่าจะย่อตัวไม่หลุดแนว low เดิมนะครับ ส่วน Stochastic RSI ใน time frame day นั้นค่อยๆไต่ขึ้นนะครับเพื่อนๆ MACD นั้นก็ค่อยๆไต่ขึ้นเรื่อยๆนะครับผมก็แนวรับสำคัญนะครับก็ อย่าหลุดนะครับแนว 0.05 ตัว 83 ก็น่าจะได้ไปต่อเช่นกันนะครับผมมองว่าน่าจะมีการย่อเล็กน้อยแล้วไปต่อนะครับ ส่วน IOST นะครับ IOST วันนี้ในช่วงวัน 2 วันข้างหน้าเป็นอย่างไร Stochastic RSI นั้นก็ยังไต่ลงมานะครับ MACD นั้นมีการตัดลงแล้วนะครับเพื่อนๆอาจจะมีการย่อตัวลงมาแต่ไม่น่าเยอะนะครับเพื่อนๆก็น่าจะอยู่ที่ 0.30 นะครับน่าจะมีการย่อตัวลงมาก่อนนะครับ ส่วนใน time frame day นะครับ ใน time frame day นั้นดูแล้ว Stochastic RSI นั้นค่อยๆไต่ขึ้นนะครับ MACD นั้นมีการตัดขึ้นนะครับเพื่อนๆก็น่าจะเป็นการทำ double bottom นะครับ ก็น่าจะอยู่ที่แนว 0.30 ก่อนนะครับ น่าจะย่อลงมาก่อนนะครับ ก่อนออกเดินทางต่อนะครับ ก็มีโอกาสย่อตัวและพุ่งเดินทางต่อนะครับ มาดูดัชนีดอลลาร์กันนะครับ วันนี้ Stochastic RSI ใน time frame 4 ชั่วโมงนะครับ ก็ขึ้นไปอยู่ในโซนบนนะครับ MACD นั้นก็ตัดขึ้นนะครับ ก็บ่งบอกถึงการแข็งตัวของดอลลาร์นะครับ ก็มีโอกาสที่จะดีดตัวต่อนะครับเพื่อนๆในช่วงวัน 2 วันนี้ ส่วน time frame day นะครับ Stochastic RSI นั้นก็ไต่ขึ้นไปโซนบนเช่นกัน MACD นั้นก็ตัดศูนย์ขึ้นไปก็สวยงามมากเลยนะครับสำหรับดัชนีดอลลาร์แต่ตรงข้ามกันกับ cryptocurrency นะครับผมก็อาจจะขึ้นไปเล่นที่แนวประมาณ น่าจะไปถึง 105 106 นะครับเพื่อนๆ แต่ก็เป็นไปได้นะครับ เพราะว่า Stochastic RSI ที่อยู่โซนบนแล้วนะครับ ก็มีโอกาสที่จะหักหัวย่อตัวลงมานะครับ ถ้าหักหัวย่อตัวลงมาไวๆนั้นก็อาจจะเป็นข่าวดีของ cryptocurrency เหรียญต่างๆนะครับ ก็ขอให้ย่อตัวลงมาแล้วกันนะครับ แล้วก็ให้หลุด 100 ไวๆนะครับ ตอนนี้ก็ยังมองเป็นขาขึ้นอยู่นะครับ ผมสำหรับ dxy นะครับผม ถ้าหากย่อตัวลงมาเมื่อไหร่ก็ Bitcoin และ เอาคอยต่างๆ ก็น่าจะเขียวขจีนะครับเพื่อนๆก็ สำหรับวันที่ 24 นะครับ สรุปกราฟวันที่ 24 ก็จะมี ประมาณนี้นะครับผม มาสรุปกราฟกันเลยนะครับ วันนี้วันที่ 24 Bitcoin นะครับมีโอกาสย่อตัวลงมาเล็กน้อยก่อนนะครับเพื่อนๆมีโอกาสย่อตัวลงมาก่อนที่จะออกเดินทางต่อนะครับ อาจจะเป็นการทำ double bottom ในของหลายๆเหรียญนะครับเพราะว่า BNB ก็น่าจะมีการย่อตัวเช่นกันนะครับผมแนวสำคัญของ Bitcoin นะครับก็อย่าให้หลุดแนว 900,000 ประมาณ 901,000 นะครับเพื่อนๆและ Binance นะครับก็อย่าให้หลุด 10,500 นะครับจะเป็นการดีนะครับLUNC นะครับผม วันนี้มอง LUNC เป็นตัวที่น่าจับตามองนะครับเพื่อนๆก็มีโอกาสออกเดินทางสวนกับการย่อตัวของ Bitcoin นะครับผม USTC นั้นก็อาจจะเป็นการย่อตัว sideway ลงมาเล็กน้อยนะครับก่อนที่จะออกตัวต่อไปนะครับ ชิบะนะครับก็น่าจะมีการย่อตัวนะครับก็อย่าหลุด 0 5 ตัว 83 นะครับผมIOST นะครับก็น่าจะย่อลงอีกเล็กน้อยนะครับประมาณ 0.30 นะครับก่อนออกเดินทางนะครับผม DXY น่าจะแข็งค่าขึ้นอีกสัก ระยะหนึ่งนะครับผมในช่วงวัน 2 วันนี้ก็ขอให้ ขึ้นไป peak สุดๆ แล้วก็ลงมาดิ่งทิ้งดิ่งลงมาให้หลุด 100 นะครับผมถ้าหลุด 100 cryptocurrency ก็จะเดินหน้าอย่างยาวๆนะครับผมก็สำหรับการวิเคราะห์กราฟวันที่ 24 ก็จะประมาณเท่านี้นะครับเพื่อนๆหากเพื่อนๆมีเหรียญไหนที่ต้องการให้วิเคราะห์เพิ่มเติมก็คอมเมนต์เข้ามาบอกได้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่มีกระดาน เทรดนะครับก็ลองดูลิ้งสมัคร OKX นะครับอยู่ใต้คลิปนี้นะครับเพื่อนๆก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะครับก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับไปก่อนแล้วบ๊ายบาย